เฮ้กูแฮมเมอร์เว้ย ซี อาร์ พวกมึงอย่าคิดว่าพวกมึงเก๋า บ้านกูก็เก๋าเหมือนกันเว้ย ฟัง <laughs> พวกกูนั้นเหนือสุดพวกมึงจะว่ายังไงพวกกูนั้นเด็กใหม่แล้วมึงจะทำไมกูออกมาแรปให้พวกมึงต้องทำใจใครไม่ฟังเดี๋ยวกูจะเหนียวไกลกูเป็นคนเชียงรายลูกพ่อขุนแมงลายกูจะแรปลามกูให้มันมีลวดลายอย่าไปอายให้มันลุกเป็นลูกพ่อขุนแมงลายกูเป็นเด็กเชียงรายลูกพ่อขุนแมงลายกูจะแรปลามกูให้ไปถึงรุ่นใหญ่จิตใจไม่ได้ซับคำพูดไม่ได้ความเดี๋ยวตบด้วยกะลาเดี๋ยวยิงใส่กับบ้านเดี๋ยวตัดด้วยปัญญาเดี๋ยวเตะด้วยบาทารู้จักปะ กูไม่แน่จริงกูไม่กล้ายิงให้มึงต้องลองชิมลูกปืนที่น่ากินลูกกลมๆที่มึงเห็นยังเป็นอาจินกูเหนียวไกอย่าไปการชินมากวนตีนเดี๋ยวตบให้ไปถึงปะจีนดีมากกูดีตอบอย่ามานั่งเขียนข้อสอบไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะฟันศอกพวกกูนั้นขอบอกลามมึงมันกระจอกไอ้สัตว์จะทำเป็นจริงอ่ะทำเป็นเก่งอ่ะทำเป็นเบงไอ้สัตว์ไอ้พวกเข่งไอ้พวกเป็ดมึงกับกูมันคนละเกตกูไม่สนใจมึงจะเป็นใครกูพร้อมจับปืนใส่แม็กและก็พร้อมที่จะเหนียวไกลเส้นเลือดบ้านเกิดแม่สายโคตรพญาแมงป่องกูพร้อมที่จะลุกเป็นไฟกูไม่สนใจมึงจะเป็นใครมึงจะเอาใครไทยกลางไทยเล็กไทยใหญ่เดี๋ยวกูจะจัดให้เพราะพวกกูนั้นขาใหญ่พวกกูนั้นเหนือสุดพวกมึงจะว่ายังไงพวกกูนั้นเด็กใหม่แล้วมึงจะทำไมกูออกมาแรปให้พวกมึงต้องทำใจใครไม่ฟังเดี๋ยวกูจะเหนียวไกลรู้จักปะ รู้จักปะ